มา เป็นเด็กดีนะจ๊ะลูกสาวค่ะ มาลูกมา
คนมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะลูก
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ ค่ะเชิญค่ะคุกเข่านะลูก กอดกอดกอด
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียน
อืมตั้งใจเรียนนะคะ น่ารักที่สุดเอาคนไหนก็ได้เหมือนกัน เอามาค่ะ
ขอให้กะเพรามีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะลูก
อืม เก่งนะ อามา ปริด ปริดอ่ะตั้งใจเรียนนะคะปริด
ขอให้ดีๆมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนเข้าใจไหมครับ
ไม่คุยนะคุยเก่งไม่เอานะ มาลูกมา เอามีอีกพวงไปไหนอ่ะ
ครับเรียบร้อยครับ
พอเตอร์มีสองพวงไปไหน
ขอให้กิจมีสุขภาพที่แข็งแรง
พูดเดี๋ยวนี้นะ
เป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะครับครับ
เห็นไหมเนี่ยเขารักคุณครูมากเลยคนอื่นเขามีสองพวงอันนี้เขาขยำจนขาดหมดเลย ดูสิดูขยำดิ ขอบคุณค่ะไหว้เฉยค่ะ ขอบคุณค่ะไปไหว้ครูค่ะไหว้ค่ะ เขาขยำจนเละหมดแล้วค่ะ
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะ
มันนิ่มไงคะมันนิ่ม อ่ะแล้วของเราอ่ะ ขาดเหมือนกัน มันมีสองพวงหายไปไหนคะพวงหนึ่ง พูดดังๆ อ๋อเราไปทำหายที่ไหนล่ะ โอ้ตายแล้วไม่เป็นไรครับตั้งใจเรียนนะรู้ไหมคะไป ไม่ต้องเก็บค่ะเชิญไปนั่งค่ะ อ่ะตั้งใจเรียนอยากคุยเก่งเข้าใจไหมเข้าใจไหมอยากคุยเก่งตั้งใจเรียนไป
ว่า ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียน
มาจากแถวต่อไปลูก
ขอให้ซีดีมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียนเข้าใจไหมคะขอบคุณครับ
นะ ตั้งใจเรียนนะ อืม ไม่คุยนะแค่นั้นแหละตั้งใจเรียนไม่คุยนะ มา
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะลูก
เอตั้งใจเรียนนะ กอดกอดลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อืม ตั้งใจเรียนนะคะ อ่ามาลูก
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรง
อ่ามากอดกัน
เป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะ
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ คนอื่นนั่งลงค่ะอย่าให้เก็บลูก อ่ะไหว้ค่ะไหว้
ขอให้ปีใหม่
อืม
มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียนให้เก่งนะลูกนะ
อย่าดื้อตั้งใจเรียนรู้ไหม ดีมา
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะ อ่ะมาค่ะแถวต่อไปมาค่ะ มา
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรง
พนมมือไหว้ก่อน
เป็นคนดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียนนะคะลูก
ไหว้ก่อนตั้งใจเรียนนะคะพี่พาวฟังคุณครูเยอะๆนะคะอย่าคุยเข้าใจไหมคะช่วยฟังนิดนึงไปค่ะไหว้ครู มา
เอ้า พี่รัก
อะไรคะ
หนูลืมกฎของตัวเองอะ
เอา แล้วจะมาไงจะก้นไหม ตั้งใจเรียนนะคะอายุ ไปค่ะไหว้คุณครู
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนนะคะลูก
ไป ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ อ่ะไปไหว้ครู
มีสุขภาพที่แข็งแรง
อ่ะแถวสุดท้ายคานมาทางนี้ลูกมา
เป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนเข้าใจไหมคะ
คนอื่นนั่งลงก่อนค่ะ มาแถวสุดท้ายมาลูกมา
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่ง
มาทางนี้ฟอสมา เด็กๆค่ะมาทางนี้ค่ะมาแถวสุดท้ายมาไหว้ตรงนี้ลูกมามา กอด กอดไหมกอดแล้วก็ต้องอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยรักมากต้องตีมากๆตั้งใจเรียนนะฟอสมาไหว้ครูก้มหัวเดิน อามาค่ะ
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียน
มา ตั้งใจเรียนนะคะรู้ไหมแอนรู้ไหมครับลูกอ่ะให้ไหม
ไม่ดื้อไม่ซนเข้าใจไหมคะฟอส ดีค่ะ
ไปไปครูมาค่ะมาค่ะ
ผู้ขอให้แพทมีสุขภาพที่แข็งแรง
ทีละพวงลูกให้ตัวพวงให้ครูพวงหนึ่งค่ะ
ให้เรียน
มา ไหว้ค่ะไหว้
ครับผม
ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะเฟิร์ส มาค่ะใครยังไม่ได้ไหว้มาเลย
ขอให้เฟิร์ส
ค่ะ
มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งตั้งใจเรียนเรียนหนังสือให้เก่งๆเข้าใจไหมคะ
ตั้งใจเรียนนะอามาค่ะ อ่า ไหว้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะแม่รู้ไหมคะ
ขอให้ปายมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียนเข้าใจไหมคะลูก
อามาค่ะนั่งลงค่ะนั่งลง อามาค่ะนาที อ่ะไหว้ค่ะ
มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นคนดีเป็นคนเก่งตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะรู้ไหมคะฟังคุณครูเยอะๆรู้ไหมคะอ่ะไป อามาค่ะแม่โต
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นคนเก่งเป็นคนดีตั้งใจเรียน
อืม ไหว้ค่ะเป็นเด็กดีนะครับโอเคตั้งใจเรียนนะคะอืม ว่าน้อย
ขอให้หนูมีสุขภาพที่แข็งแรง
ว่าน้อย
เป็นคนเก่ง
ก็
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะรู้ไหมอ้วนน้อยตั้งใจเรียนหน่อยนะฟังอ้วนใหญ่หน่อยนะ ไหนมีใครยังไม่ได้ไหว้ไหม
แข็งแรงเป็นคนเก่งเป็นคนดีตั้งใจเรียนเรียนหนังสือให้เก่งๆเข้าใจไหมคะไม่ดื้อไม่ซนเข้าใจไหมคะ
อ่า อ่าเด็กๆค่ะนั่งลงค่ะ